สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังติดตาม THAM CASTS วันนี้ ผมจะมาอ่านหนังสือ เรื่องวิถีธรรมแห่งเซน โดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์เป็นผู้เรียบเรียงนะครับ วันนี้เป็นบทที่สองนะครับ ชื่อบทว่า พุทธะแบบเซนสอง เริ่มต้นในอินเดียและเจริญเติบโตในจีน อย่างรากลึกและรุ่งเรืองเฟื่องฟูในญี่ปุ่น พุทธศาสนานิกายทยานะ ฌานหรือเซน ในประเทศจีนนั้น เริ่มต้นและบุกเบิกโดยพระโพธิธรรม ผู้เป็นพระสังฆปรินายกองค์ที่ ยี่สิบแปด ของอินเดีย และต่อมาเมื่อท่านเดินทางจากอินเดียมาเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของนิกายนี้ในประเทศจีน ก็ดำรงตำแหน่ง พระสังฆปรินายก องค์ที่หนึ่งของจีน พระโพธิธรรมมิเพียงทรงอิทธิพลและมีบทบาทสำคัญยิ่งต่อวงการพุทธศาสนาทั้งในประเทศจีนและในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น หากแต่ยังเป็นผู้ที่เริ่มต้นบุกเบิก และเป็นผู้วางรากฐานพุทธศาสนานิกายทยานะ ฌานหรือเซนในประเทศจีน ตลอดถึงเป็นผู้ประกาศหลักธรรมคำสอนแนวใหม่ คือคำสอนที่ไม่ต้องใช้ภาษาและถ้อยคำ หรือไม่ต้องเปล่งเสียงอธิบายหลักธรรมคำสอนใดๆอีกด้วย เนื่องเพราะการถ่ายทอดธรรมของชาวพุทธเซน ไม่จำเป็นต้องอิงอาศัยพระสูตร หรือศึกษาพระไตรปิฎกให้แตกฉานก็มิใช่แต่อย่างใด ขอย้ำว่าเป้าหมายในการศึกษาและการปฏิบัติธรรมตามแบบพุทธศาสนานิกายเซนนั้น มิได้มุ่งหมายให้ผู้ปฏิบัติธรรมพ้นทุกข์ หรือมุ่งหมายให้ดับทุกข์ก็มิใช่แต่อย่างใด ดังนั้นจึงกล่าวว่าการบรรลุธรรมแบบเซนไม่ต้องอาศัยคัมภีร์ที่สืบทอดกันมาแต่อย่างใด เช่นเดียวกับในการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนแบบเซน ก็เป็นการสืบทอดและการถ่ายทอดธรรมนอกคัมภีร์นอกพระสูตร รวมทั้งไม่ติดยึดอยู่กับถ้อยคำและภาษาใดๆ สรุปว่า มรรควิธีในการบรรลุธรรมและมรรควิธีในการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนแบบชาวพุทธเซนนั้นใช้มรรควิธีชี้ตรงเข้าสู่จิต ที่เรียกว่ามรรควิธี จากจิตสู่จิต เพื่อให้ผู้นั้นตระหนักรู้และประจักษ์แจ้งต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต นั่นก็คือตระหนักรู้หรือรู้แจ้งว่าจิตของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายล้วนมีสภาวะแห่งพุทธะหรือพุทธภาวะอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้ในการเข้าถึงจิตพุทธะหรือการบรรลุถึงพุทธภาวะแห่งจิต จึงไม่ต้องปฏิบัติธรรมแบบหนึ่งแบบใด หมายถึงในการปฏิบัติธรรมแบบเซนนั้น ไม่มีทั้งธรรมะที่ต้องปฏิบัติและผู้ที่ปฏิบัติก็ไม่มี ตลอดถึงไร้รูปแบบในการปฏิบัติธรรม หากแต่เพียงประจักษ์แจ้งต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่งว่าปราศจากธรรมชาติแห่งตัวตนหรือไร้ลักษณะและไร้สภาวะแห่งความเป็นตัวตนบุคคลสัตว์โลกและชีวิตใดๆขอย้อนกล่าวถึงช่วงเวลาที่พระโพธิธรรมนำพระพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนเข้าไปเผยแพร่ในประเทศจีน ในพุทธศตวรรษที่หก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พุทธศาสนานิกายเถรวาทกำลังมีอิทธิพลสูงในประเทศจีน ในกาลต่อมาเมื่อพุทธศาสนานิกายทยานะ ฌานหรือเซนเติบใหญ่ไพศาลในประเทศจีนยุคโบราณ แล้วเผยแพร่ไปที่ประเทศญี่ปุ่น กระทั่งสามารถหยั่งรากลึก และมีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูอีกด้วย ที่สำคัญยิ่งก็คือเพียงระยะเวลาไม่นาน พุทธศาสนานิกายทยานะ ฌานหรือเซนก็ปักหลักในประเทศญี่ปุ่นอย่างมั่นคง พุทธศาสนานิกายเซนในญี่ปุ่น ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ดังต่อไปนี้ หากมองย้อนประวัติความเป็นมาของพุทธศาสนานิกายทยานะ ฌานหรือเซนในประเทศญี่ปุ่น ปรากฏว่าผู้เป็นอาจารย์เซนคนแรกของพุทธศาสนานิกายเซนแห่งประเทศญี่ปุ่น หรือผู้ที่เริ่มต้นและบุกเบิก และก่อตั้งพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนขึ้นในประเทศญี่ปุ่น คือท่านปรมาจารย์ เอะอิไซ คริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า อีกทั้งท่านยังเป็นผู้ก่อตั้งสำนักนิกายเซนขึ้นแห่งแรกในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ทันทีที่พุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซน แผ่อาณาจักรแห่งพุทธะสู่ประเทศญี่ปุ่น ปรากฏว่าแทนที่ชาวญี่ปุ่นจะเรียกพุทธนิกายนี้ว่าทยานะหรือฌาน กลับเรียกว่าเซน ซึ่งมาจากการออกเสียงในประเทศญี่ปุ่น ทันทีที่พุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซน แผ่อาณาจักรแห่งพุทธะสู่ประเทศญี่ปุ่น ปรากฏว่าแทนที่ชาวญี่ปุ่นจะเรียกพุทธศาสนานิกายนี้ว่าทยานะหรือฌาน กลับเรียกว่าเซน ซึ่งมาจากการออกเสียงในภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง ความหมายของคำว่าเซน นั้น ก็เป็นคำเดียวกับคำว่าฌานหรือฉาน ในภาษาจีน หมายถึงการทำสมาธิหรือการเพ่ง และทั้งสองคำนี้ยังมีความหมายว่าการหยั่งรู้หรือการตรัสรู้ แต่ไม่ใช่การตรัสรู้หรือการหยั่งรู้ด้วยความคิดปรุงแต่ง การตื่นรู้หรือการตรัสรู้แบบเซนนั้น ชาวพุทธเซนในประเทศญี่ปุ่นยุคโบราณเรียกว่าซาโตริ ซึ่งก็คือสภาวะที่จิตตื่นรู้อย่างฉับพลัน อีกทั้งพึงเข้าใจว่าการตื่นรู้แบบเซนนั้นมีความแตกต่างจากการตื่นรู้ของชาวพุทธเถรวาท นั่นก็คือการตื่นรู้แบบเซน เหนือกว่าความรู้ทางโลกีวิสัยของชาวโลก และเป็นการตื่นรู้ที่ไม่อิงอาศัยความคิดปรุงแต่งทั้งปวง หากเปรียบเทียบพุทธศาสนาในประเทศจีน หลังจากพระสังฆปรินายกองค์ที่หก คือปรมาจารย์เว่ยหลาง ดับขันธ์หรือนิพพานแล้ว สภาวะการแห่งพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซน ยุคต่อมา มีการเปลี่ยนแปลงบางประการ นั่นก็คือมีการยุติการสืบทอดตำแหน่งพระสังฆปรินายก และยกเลิกการรับช่วงผ้ากาสาวพัสตร์และบาตร ที่สำคัญอย่างยิ่ง อีกด้านหนึ่งที่ควรรู้ก็คือ หลังจากพระสังฆปรินายกเว่ยหลางดับขันธ์หรือนิพพานแล้ว ปรากฏว่าในช่วงเวลาหนึ่งสานุศิษย์ของท่านปรมาจารย์เว่ยหลางบางคน ทำการถ่ายทอดและสืบทอดหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายนี้แก่ผู้สนใจทั่วไป จนกลายเป็นศาสนาที่ผู้คนสนใจมากมายสุดขนานับ พัฒนาการของพุทธศาสนาในประเทศจีนที่ควรกล่าวถึงก็คือหลังปีพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด พุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนในประเทศจีน แตกแขนงออกเป็นสาขาต่างๆซึ่งแต่ละสาขามีแนวทางการสอนหรือมีสาระแห่งหลักธรรมคำสอน ทั้งเหมือนและแตกต่างกันกับพุทธศาสนาเถรวาท นั่นก็คือพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนในประเทศจีน เมื่อสิ้นยุคพระสังฆปรินายกเว่ยหลาง มีการแยกตัวเป็นสาขาใหญ่ห้าสาขาคือเว่ยหยาง วงเล็บ กุ้ยหยาง ยุ่นเหมิน วงเล็บ ยุ่นเหมินหรือ หวินเหมิน ปาเหยียน วงเล็บ ป๋าเย็นหรือ ปะเหยียน เฉาต้ง วงเล็บ เสาตุง หรือ เส้าทง หรือ เส้าตุง และหลินฉี วงเล็บ ลิ่นชิ ซึ่งแต่ละสาขามีลักษณะการถ่ายทอดและสืบทอดธรรมแตกต่างกันและเหมือนกันดังนี้ หนึ่ง สาขาเว่ยหยาง วงเล็บ กุ้ยหยาง การปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนานิกายทยานะ ฌานหรือเซนสาขานี้ใช้รูปวงกลมเป็นสื่อการแสดงธรรมชาติของการตรัสรู้ที่สมบูรณ์ สาขานี้เกิดขึ้นก่อนสาขาอื่น แต่ไม่นานนักก็เสื่อมความนิยมไป สอง สาขายุ่นเหมิน วงเล็บยุ่นเหมิน หรือวิ่นเหมิน วิธีการของพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนสาขานี้ ใช้คำพูดหรืออักษรเพียงคำเดียวในการตอบคำถาม ซึ่งต่อมากลายเป็นลักษณะของนิกายทยานะฌานหรือเซนบางสำนัก สาม สาขาฟ้าเหยียน ฝาเย็นหรือฟ้าเหยียน วิธีการของพุทธศาสนิกชนนิกายทยานะฌานหรือเซนสาขานี้ นิยมตอบคำถามด้วยการพูดซ้ำทวนคำถาม ซึ่งต่อมากลายเป็นวิธีพิเศษของนิกายทยานะฌานหรือเซนบางสำนัก สี่ สาขาเส้าทง เสาตุงหรือเฉาต้งหรือเส้าตุง วิธีการของพุทธศาสนิกชนนิกายทยานะฌานหรือเซนสาขานี้เรียกว่าขั้นตอนทั้งห้า ซึ่งมีการมองความจริงแง่มุมต่างๆ แต่ทุกแง่ล้วนมีเอกภพเดียวกัน สาขาเส้าทงเป็นหนึ่งในสองสาขาของนิกายทยานะฌานหรือเซนที่เหลืออยู่ และเจริญรุ่งเรืองอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ชื่อในภาษาญี่ปุ่นของสาขานี้คือโซโตะหรือโซโตะเซน ห้า สาขาหลินชี่ ลินชิ วิธีการของพุทธศาสนิกชนนิกายทายานะฌานหรือเซนสาขานี้คือใช้การตะโกนและวิธีกระตุกจิต แบบเซนอย่างรุนแรง เพื่อที่จะปลุกจิตให้ตื่น และในการถ่ายทอดธรรมสาขานี้ถือว่ามีความสำคัญและโดดเด่นที่สุด รวมทั้งเป็นหนึ่งในสองสาขาที่เหลืออยู่ ชื่อในภาษาญี่ปุ่นของสาขานี้คือ อินไซ ควรกล่าวไว้ด้วยว่าพุทธศาสนาในประเทศจีนยุคโบราณ สู่ยุคเสื่อมทรุดหลังปีพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด นอกจากมีการกวาดล้างพุทธศาสนิกชนโดยจักรพรรดิ หรือฮ่องเต้ในยุคศักดินาแล้ว ปรากฏว่าฮ่องเต้ของประเทศจีนยังให้การสนับสนุนลัทธิเต๋า ส่งผลให้ สำนักพุทธที่สอนในเรื่องนามธรรมลึกซึ้ง เช่นนิกายเทียนไทและนิกายหัวเหยียนเป็นต้น อีกทั้งเป็นยุคที่การสืบทอดพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเสื่อมถอยด้วย ส่วนพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซน แม้ว่าสามารถดำรงอยู่ได้ แต่ก็ต้องใช้วิธีการผสมผสานมรรควิธี ของนิกายทยานะฌานหรือเซน เข้ากับคำสอนลัทธิเต๋า กล่าวกันว่าในประเทศจีนกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งในสมัยราชวงศ์ซุง ปีพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยสาม ถึงปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เนื่องเพราะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในกลุ่มชนชั้นปกครอง อีกทั้งเมื่อมีองค์กรอุปถัมภ์นิกายนี้ส่งผลให้มีสมาชิกเพิ่มจำนวนขึ้น จนกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ เฉพาะอย่างยิ่งมีการศึกษาคำสอนนิกายทยานะฌานหรือเซนอย่างเป็นระบบ และอย่างมีระเบียบแบบแผนมากกว่ายุคก่อน แต่เมื่อเกิดการช่วงชิงหรือยื้อแย่งตำแหน่งสำคัญทางพุทธศาสนา จึงทำให้ความเรียบง่ายอันเป็นเสน่ห์ของทยานะ ฌานหรือเซนมลายสูญหายไป ด้วยเหตุนี้ชาวพุทธนิกายทยานะฌานหรือเซนก็ได้แก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยการใช้วิธีที่เรียกว่า ระบบโกอัน ซึ่งระบบนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด แต่ส่วนใหญ่จะพัฒนาอยู่ในสายเซนสาขาหลินชี่หรือลินไซ กล่าวจำเพาะพุทธศาสนาสองนิกาย คือนิกาย ลินไซและนิกาย โซโตะ หลังเผยแพร่จากจีนสู่ญี่ปุ่น ปรากฏว่าในกาลต่อมาก็ได้มีการก่อตั้งวัดพุทธนิกายทยานะ ฌานหรือเซนขึ้นในประเทศญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธในประเทศญี่ปุ่นได้นำหลักธรรม คำสอนของสาขาหลินชี่แห่งประเทศจีนมาเผยแพร่ในประเทศญี่ปุ่น ชาวพุทธแห่งประเทศญี่ปุ่นเรียกสาขาหลินชี่หรือ ลินชิ ว่าพุทธศาสนานิกายลินไซ ส่วนหลักธรรมคำสอนของนิกายลินไซนั้น เน้นการรู้แจ้งอย่างฉับพลันโดยอาศัยปริศนาธรรมหรือโกอาน ในการกระตุกจิตกระชากใจ ด้วยเป้าหมายที่จะให้ผู้ปฏิบัติธรรมบังเกิดความสงสัยอย่างต่อเนื่องในจิต จนกระทั่งถึงที่สุดจิตก็ลุกโพลงหรือจิตโพล่งต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต หมายถึงการบรรลุหรือการรู้แจ้งต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตอย่างฉับพลันนั่นเอง สรุปว่าพุทธศาสนานิกายทยานะ ฌานหรือเซน มีเพียงสองสาขาคือ เช่าตง วงเล็บเสาตุง หรือเส้าทง หรือเส้าตุง และหลินฉี วงเล็บลินชิ เท่านั้น ที่ยังคงมีการสืบทอดติดต่อกันมายาวนานตราบเท่าทุกวันนี้ และพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนทั้งสองสาขาดังกล่าวนี้ ได้เผยแพร่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น มีการก่อตั้งวัดพุทธแบบเซนขึ้นเป็นจำนวนมากในประเทศญี่ปุ่น เอกลักษณ์สำคัญในการบรรลุธรรมของพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนแห่งประเทศญี่ปุ่นนั้น ปรากฏว่าสาขาหลินชี่ วงเล็บลินชิ หรือพุทธศาสนานิกายลินไซเซน เน้นการรู้แจ้งอย่างฉับพลัน โดยอาศัยปริศนาธรรมหรือโกอานในการกระตุกจิตกระชากใจ ผู้ปฏิบัติธรรมบังเกิดความสงสัยอย่างต่อเนื่องภายในจิต กระทั่งถึงที่สุดจิตก็ลุกโพลงสู่การบรรลุ หรือรู้แจ้งต่อสภาวะแห่งธรรมชาติ กระทั่งถึงที่สุด จิตก็ลุกโพลงสู่การบรรลุ หรือรู้แจ้งต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่ง และปรากฏการณ์ทั้งหลายว่าไร้สภาวะและไร้ลักษณะแห่งความเป็นตัวตนบุคคล สัตว์ และชีวิต ทั้งนี้การใช้ปริศนาธรรมหรือโกอานเพื่อเป็นมรรควิธีในอันที่จะนำไปสู่การบรรลุ หรือการรับรู้แจ้งต่อจิตเดิมแท้ดังกล่าวนั้น ไม่มีแบบแผนแล้วแต่อาจารย์เซนแต่ละท่านจะเป็นผู้กำหนด เฉพาะอย่างยิ่งปริศนาธรรมหรือโกอานที่อาจารย์เซนมอบให้แก่ศิษย์แต่ละคนนำไปขบคิดนั้นแตกต่างกัน โดยพิจารณาจากภูมิธรรมของศิษย์เป็นสำคัญ ตัวอย่างการใช้โกอานของอาจารย์เซนแห่งญี่ปุ่น ดังเช่น ท่านโดเกน ปีคศหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ผู้นำพุทธศาสนานิกายทนายะ ฌานหรือเซนแห่งประเทศญี่ปุ่นนั้น ท่านได้สืบทอดธรรมจากสาขาเช่าตง วงเล็บเสาตุง หรือเส้าทง หรือเส้าตุง แห่งประเทศจีน พุทธศาสนานิกายนี้เผยแพร่ในประเทศญี่ปุ่น เรียกว่านิกายโซโตเซนดังกล่าวแล้ว กล่าวขานกันว่า กล่าวขานกันว่านิกายโซโตเซนมีการนำโกอ่านมาปรับใช้เพื่อที่จะให้ผู้เป็นศิษย์หรือผู้สนใจปฏิบัติธรรมตามแนวทางของเซนสามารถเข้าถึงสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่งจนกลายเป็นมรรควิธีการใช้โกอานเพื่อกระตุกจิตแบบไซเซน ในประเทศญี่ปุ่น ในกาลต่อมา นอกจากนี้พึงเข้าใจอีกว่าการถ่ายทอดหรือการสืบทอดหลักธรรมคำสอนด้วยมรรควิธีจากจิตสู่จิต ซึ่งเป็นหลักสำคัญของชาวพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนยุคโบราณนั้น ปรากฏว่าในกาลต่อมายังคงเป็นหลักการสำคัญในการสืบทอด และการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนทั้งในประเทศจีนและในประเทศญี่ปุ่น ขอย้ำว่าพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนในประเทศญี่ปุ่น มีความเจริญรุ่งเรืองมากในประเทศจีน และเป็นที่น่าสังเกตว่าพุทธศาสนานิกายนี้ในประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าสาขาใดหัวใจแห่งหลักธรรมคำสอนก็ไม่ต่างกันมากนัก เฉพาะอย่างยิ่ง พุทธศาสนานิกายเซนนั้นมีความโดดเด่นและมีอิทธิพลต่อสังคมญี่ปุ่น คือมีอิทธิพลทางความคิดและการดำเนินชีวิตต่อชาวญี่ปุ่นเหนือลัทธิความเชื่ออื่นๆ คือมีอิทธิพล ทางความคิดและการดำเนินชีวิตต่อชาวญี่ปุ่นเหนือลัทธิความเชื่ออื่นใด กระนั้นก็เป็นเรื่องน่าเศร้า เนื่องเพราะ เพียงระยะเวลาไม่นานพุทธศาสนานิกายทยานะ ฌานหรือเซนในประเทศญี่ปุ่นก็เสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็ว แต่ก็เป็นที่น่ายินดีว่า ทั้งสำนักศึกษาและการปฏิบัติธรรมแบบเซนญี่ปุ่นแผ่ขยายจนกระทั่งปัจจุบันพุทธศาสนานิกายเซนได้แผ่ขยายจากญี่ปุ่น สู่ประเทศตะวันตกอย่างอเมริกาจนกลายเป็นที่นิยมของผู้คนในประเทศแถบตะวันตก มากพอสมควร ส่วนพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนในประเทศจีนยุคโบราณนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองในสมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ้อง ปรมาจารย์เซนนาม ฮ่วงโปหรือ ชีหยุนหรือ ตุ้ยชิ วงเล็บมรณภาพพศ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม มีศิษย์ที่บรรลุธรรมกับท่านสิบสามรูปเป็นผู้บันทึกหลักธรรมคำสอนอย่างเป็นระบบ ควรบันทึกไว้ด้วยว่าปรมาจารย์หลินชิหรือหลินชิ หรือ ไอซิน ภาษาญี่ปุ่นเรียกปรมาจารย์ ลินไซ คือผู้ที่ทำให้พุทธศาสนานิกายเซนกระจรกระจายจากจีนสู่ญี่ปุ่น กระนั้นในกาลต่อมาในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากแม่ทัพมองโกเลียยึดประเทศจีน และในกาลต่อมาเมื่อมีการสถาปนาราชวงศ์หยวน สำนักพุทธศาสนานิกายทยานะ ฌานหรือเซนในประเทศจีน ที่ตั้งสำนักอยู่ตามภูเขาต่างๆ ก็ถึงจุดเสื่อมสลายตามกฎเกณฑ์ของสรรพสิ่ง นั่นก็คือหลังจากที่เคยมีผู้ศรัทธาเชื่อถือเป็นจำนวนมาก พุทธศาสนานิกายเซน ทยานะหรือฌาน ในจีนก็เสื่อมศรัทธาลง เพราะถูกรวมเข้ากับความเชื่อในพุทธศาสนา และถูกรวมเข้ากับความเชื่อในพระพุทธเจ้าอมิตาภะของจีน ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าในปัจจุบัน พุทธแบบเซน ทยานะหรือฌานนั้นเกือบจะสูญหายไปจากประเทศจีนอย่างสิ้นเชิง ว่าไปแล้วการสืบทอดและการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะฌานหรือเซน ไม่ว่ายุคใดสมัยใด ล้วนแต่เป็นการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนที่ไม่ได้เกี่ยวกับถ้อยคำและตัวอักษรเป็นการสืบทอด และการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอน นอกพระสูตรและคัมภีร์ อีกทั้งไม่อาศัยถ้อยคำและภาษาที่ไพเราะหรือยืดยาว หากแต่สอนด้วยมรรควิธีลัดสั้นตัดตรง ด้วยการชี้ตรงสู่จิตที่เรียกว่าจากจิตสู่จิตดังกล่าวแล้ว ทั้งนี้ผู้เป็นอาจารย์อาจจะใช้โกอานหรือปริศนาธรรมในการกระตุกจิตกระชากใจ เพื่อให้จิตของผู้เป็นศิษย์ลุกโพล่งสว่างไสว หมายถึงการที่จิตเดิมแท้ของผู้เป็นศิษย์โพล่งอย่างฉับพลัน และบังเกิดความเห็นแจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ว่าไร้ลักษณะและไร้สภาวะใดๆ จิตของผู้ใดลุกโพล่งหรือโพล่งอย่างฉับพลัน เรียกขานกันว่าผู้นั้นบังเกิดนิพพานฉับพลัน หมายถึงสันติสุขแห่งจิตที่ปราศจากความคิดปรุงแต่งนั่นเอง กระนั้นคำกล่าวที่ว่าในการบรรลุธรรมแบบเซนนั้นไม่อิงอาศัยคัมภีร์หรือพระสูตรใดๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้เป็นอาจารย์ไม่สนใจที่จะให้ศิษย์ของตนเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และไม่ได้หมายความว่าชาวพุทธนิกายนี้ปฏิเสธคัมภีร์หรือพระสูตรที่มีจากการจารึกไว้เป็นอักษรก็มิใช่ ตรงข้ามอาจารย์ผู้มีชื่อระบือไกลแห่งนิกายทยานะฌานหรือเซนบางท่านได้สร้างผลงานด้านวรรณกรรมมากมาย บางท่านได้เขียนปริศนาธรรม บทกวี หรือใช้วลีสั้นๆในการถ่ายทอดธรรม ขณะที่อาจารย์เซนบางท่านมีการแนะนำให้ผู้เป็นศิษย์สรุปเนื้อหาสาระแห่งหลักธรรมคำสอนในพระสูตรสำคัญสำคัญบางพระสูตรเป็นโกอานอีกด้วย ทางด้านพระสูตรทั้งหลายที่ชาวพุทธนิกายนี้ให้ความสนใจและให้ความสำคัญนั้น มิใช่ให้นำไปปฏิบัติ หากแต่เป็นปริศนาธรรมหรือโกอาน วงเล็บกงอัน ในอันที่จะกระตุกจิตกระชากใจ เพื่อให้จิตของตนลุกโพ่งสว่างไสวที่เรียกว่าบรรลุธรรมฉับพลันดังกล่าวแล้ว พระสูตรสำคัญของชาวพุทธนิกายทยานะ ฌานหรือเซน อาทิเช่น วัชระเฉทิก ปรัชญาปรมิตาสูตร วงเล็บ วัชระสูตร ปรัชญาปรมิตา หฤทัยสูตร สัทธรรมปุณฑริกสูตร ทศภูมิมิกสูตร ลังกาวตารสูตร สูตรหรือคำสอนของเว่ยหลาง วิมลเกียรตินิเทศสูตร สูตรหรือคำสอนของฮ่วงโปเป็นต้น เหล่านี้คือตำนานแห่งพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซน ที่สะท้อนให้เห็นถึงหลักธรรมคำสอนพื้นฐาน และการปฏิบัติธรรมของชาวพุทธนิกายนี้ รวมทั้งการสืบทอดและการถ่ายทอด หลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานิกายนี้ ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนาน นับพันปีตราบเท่าทุกวันนี้ ว่าไปแล้ว ในการเข้าถึงหรือการบรรลุธรรมของชาวพุทธศาสนานิกาย ทยานะฌานหรือเซน ก็คือการประจักษ์แจ้งต่อสิ่งที่สมมุติเรียกว่าธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะ ซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลก หมายความว่า มนุษย์และสรรพสัตว์บนโลก ล้วนแต่มีธาตุรู้หรือพุทธธาตุหรือพุทธภาวะอยู่ในตัวตนของทุกคนแล้ว สรุปว่าการที่เวไนยสัตว์วงเล็บคือมนุษย์และสรรพสัตว์ มีความมืดบอดทางปัญญา เนื่องเพราะถูกความคิดปรุงแต่งของตนบดบังจิตเดิมแท้ หรือพุทธภาวะของตน จึงไม่อาจที่จะประจักษ์แจ้งต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต หรือไม่อาจเห็นแจ้งต่อพุทธภาวะแห่งจิตของตน ทั้งๆที่สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต หรือพุทธภาวะนั้น เวไนยสัตว์มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ จบ พุทธแบบเซน สอง เริ่มต้นในอินเดียและเจริญเติบโตในจีน อย่างรากลึกและรุ่งเรืองเฟื่องฟูในญี่ปุ่น จากหนังสือ วิถีธรรมแห่งเซน โดยอาจารย์นิโรธ จิตวิสุทธิ์ เรียบเรียง อ่านเสียงโดยชยาเสือสมิง